กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ 9 กันยายน 2568 เรื่องพุทธวงศ์ ให้จิตเกิดปีติ โสมนัส ร่าเริง สมทาน อาจหาญ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงปรารภพระนครที่ทรงสมภพ วิสัยการครองฆราวาส จนกระทั่งการออกบวชของพระองค์เป็นต้น จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏเล่มที่ 73 พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย พุทธวงศ์ เล่มที่ 9 ภาคที่ 2 หน้าที่ 732 ข้อที่ 26 วงพระโคดมพุทธเจ้าที่ 25 บัดนี้เราเป็นพระสัมพุทธเจ้าชื่อว่าโคตมะ เจริญวัยในศากยสกุล ตั้งความเพียรแล้ว บรรลุพระโพธิญาณอันอุดม บัดนี้เมื่อทรงแสดงถึงพระนครที่ทรงสมภพเป็นต้น ของพระองค์จึงทรงตรัสว่า เรามีนครชื่อกบิลพัส มีพระชนกพระนามว่าพระเจ้าสุโธทนะ พระชนนีพระนามว่าพระนางมายาเทวี เราครองฆราวาสวิสัยอยู่ 29 ปี มีปราสาทอย่างเยี่ยม3หลัง ชื่อสุจันทะ โกกะนุทะ และโกยะจะ มีพระสนมกำนัล 40,000 นาง มีอัครมเหสีพระนามว่ายโสธรา มีพระโอรสพระนามว่าลาหุน เราเห็นนิมิตสี่ ออกอภิเนษกรมด้วยยานคือม้า บำเพ็ญเพียรทำทุกกรกิริยา6 ปี เราประกาศธรรมจักรณป่าอิสิปตนะ กรุงพาราณสี เราเป็นพระสัมพุทธเจ้า พระนามว่าโคตมะ เป็นสรณะของสัตว์ทั้งปวง คู่ภิกษุอัครสาวกชื่อว่าพระโกลิตะ และพระอุปติสสะ มีพระพุทธอุปถากประจำสำนักชื่อว่าพระอานนทะ มีภิกษุณีอัครสาวิกาชื่อว่าพระเขมา และพระอุบลวรรณา มีอัครอุปถากชื่อว่าจิตตะ และหัตถกะอาลวกะ มีอัครอุปทายิกาชื่อว่า นันทมาตาและอุตรา จากพุทธวงศ์เล่มนี้ท่านอรรถกถาแสดงถูกต้องแน่นอน แต่น่าจะมีการพิมพ์ผิดพลาดครับ เพราะนันทมาตาหรืออุตราคือคนเดียวกัน มีชื่อเต็มว่าอุตรานันทมารดา ซึ่งเป็นลูกสาวของปุณณะ มีฐานะยากจน แต่ได้มีโอกาสถวายทานกับพระสารีบุตรตอนออกจากนิโรธสมาบัติ จึงร่ำรวย และนางอุตรานันทมารดาท่านนี้เป็นผู้ทำให้นางสิริมาได้บรรลุเป็นโสดาบัน กรณีที่นางสิริมานำเนยร้อนมาราดนางอุตรานะครับ แต่จากการค้นพบในพระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่มที่ 72 ขุททกนิกาย อปทาน ข้อที่ 79 หน้า 140 เล่มสีฟ้านั้นได้กล่าวว่า อุปถากฝ่ายอุบาสิกาได้แก่ นางคุชุตราและนางอุตรานันทมาตา จึงขออนุญาตแสดงตามเล่ม 72 นะครับ เราบรรลุพระสัมโพธิญาณอันอุดม ณ โคนโพพฤกษ์ชื่อ ต้นอัสสัตถะ มีรัศมีกายวาหนึ่งประจำกาย สูง6 ศอก เรามีอายุน้อย100 ปี ในบัดนี้เมื่อดำรงชีวิตอยู่ประมาณเท่านั้น ก็ยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะ เราตั้งคบเพลิงเพื่อทำไว้ปลุกชนที่เกิดมาภายหลังให้ตื่น ไม่นานนัก เราพร้อมทั้งสงฆ์สาวกก็จะปรินิพพานในที่นี้นี่แหละ เพราะสิ้นอาหารเหมือนไฟดับ เพราะสิ้นเชื้อฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ทุกอย่างว่า เรามีปราสาท3หลังชื่อ สุจันทะ โกกะนุทะ และโกยะจะ มี9ชั้น 7ชั้น และ5ชั้น มีสนมนาง 40,000 นาง มีอัครมเหสีพระนามว่ายโสธรา เรานั้นเห็นนิมิตสี่ออกมหาภิเนษกรมด้วยยานคือม้า แต่นั้นก็ตั้งความเพียร6 ปี ในวันวิสาขปูรณมีก็บริโภคข้าวมัทุปายาตที่ธิดาของเสนานิกุดุมพีณอุรุเวลาเสนานิคม ชื่อสุชาดา ผู้เกิดความเลื่อมใสถวายแล้ว พักกลางวัน ณ สาลวัน เวลาเย็นรับหญ้า8 กำที่คนหาบหญ้าชื่อโสตทิยะถวายแล้ว เข้าไปยังโคนพฤกษ์ชื่อต้นอสัตถะ กำจัดกองกำลังของมารณที่นั้น บรรลุพระสัมโพธิญาณ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจงกรมณ รัตนจงกรมในอากาศ ตรัสพุทธวงศ์แม้นทั้งสิ้นกำหนดด้วยกับ นามและชาติเป็นต้นอย่างนี้แล้ว ยังหมู่พระประยุรญาติให้ถวายบังคมแล้ว ลงจากอากาศประทับนั่งเหนือบวรพุทธอาสน์ที่จัดไว้แล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งแล้ว สมาคมพระประยุรญาติก็ถึงความสูงสุดด้วยประการฉนี้ พระประยุรญาติทุกพระองค์ก็ประทับนั่ง มีจิตมีอารมณ์เดียว แต่นั้นมหาเมฆก็หลั่งฝนโบกขรพรรษลงมาขณะนั้นเอง น้ำก็ส่งเสียงร้องไหลไปภายใต้ ผู้ต้องการจะเปียกก็เปียก ผู้ไม่ต้องการจะเปียก แม้แต่หยาดน้ำก็ไม่ตกลงที่ตัว พระประยุรญาติทั้งหมดเห็นความอัศจรรย์นั้น ก็อัศจรรย์ประหลาดใจ พากันกล่าวว่า โอ้ น่าอัศจรรย์ โอ้ น่าประหลาดใจหนอ พระศาสดาทรงสดับคำนั้นแล้วตรัสว่า มิใช่ฝนโบกขรพรรษตกลงในสมาคมพระประยุรญาติในปัจจุบันนี้เท่านั้น แม้ในอดีตกาลก็ตกลงมาเหมือนกัน เพราะเหตุแห่งอัตถุปตินี้จึงตรัสเวสสันดรชาดก พระธรรมเทศนานั้นเกิดประโยชน์แล้วต่อนั้น พระศาสดาเสด็จลุกจากอาสนะเข้าพระวิหาร เรื่องสถานที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงละ ก็พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ทรงละสถานที่สี่แห่ง จริงอยู่โพธิบัลลังก์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ทรงละเป็นสถานที่แห่งเดียวกันนั่นเอง ไม่ทรงละการประกาศพระธรรมจักรณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ไม่ทรงละสถานที่เหยียบพระบาทครั้งแรก ใกล้ประตูสังกัสสนคร ครั้นเสด็จลงจากเทวโลก ไม่ทรงละสถานที่วางเท้าเตียงสี่เท้าแห่งพระคันธกุฎีในพระวิหารเชตวัน พระวิหารเล็กก็มี ใหญ่ก็มี ทั้งพระวิหารก็ไม่ละ ทั้งพระนครก็ไม่ละ เรื่องการกำหนดสหชาติและกำหนดนักษัตร ยังมีอีกข้อหนึ่ง ท่านพระสังคีติกาจารย์ทั้งหลาย แสดงกำหนดสหชาติและกำหนดนักษัตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเท่านั้น พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆไม่มีสหชาติ สิ่งที่เกิดร่วมกับ พระสัพพัญญูพระโพธิสัตว์ของเรามี7เหล่านี้คือ พระมารดาพระลาหุล1พระอานนทเถระ1พระชนะ1พระยาม้ากันทกะ1หม้อขุมทรัพย์1พระมหาโพธิ์1พระกาลุทายี1นี้ชื่อว่ากำหนดสหชาติ เรื่องอนันตรายิกธรรม พระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีอนันตรายิกธรรมคือไม่มีอันตรายเป็นธรรมดา4คือ 1. ใครๆไม่อาจทำอันตรายแก่ปัจจัยสี่ที่มีเฉพาะพระพุทธองค์ทั้งหลาย 2. ใครๆไม่อาจทำอันตรายแก่พระชนมายุของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สมจริงดังที่ตรัสไว้ว่า ข้อที่บุคคลพึงใช้ความพยายามปลงพระชนชีพพระตถาคตไม่เป็นฐานะไม่เป็นโอกาสคือเป็นไปไม่ได้ 3. ใครๆไม่อาจทำอันตรายแก่พระมหาปุริสลักษณะ32ประการ และแก่ พระอนุพยัญชนะ80ประการ 4. ใครๆไม่อาจทำอันตรายแก่พระพุทธรังสีได้ ชื่อว่า อนันตรายิกธรรม4สรุปเมื่อได้อ่านคำพุทธพจน์ดังได้กล่าวตามท่านอรรถกถา มธุรัตถวิลาสินีอรรถกถา อรรถกถาขุตตกนิกายพุทธวงศ์ขอให้ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านได้นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น คาถาปารภคัมภีร์ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ มีพระกรุณาเป็นที่อาศัย ทรงทำลายมลทิน มีพระหฤทัยมั่นคง อำนวยประโยชน์เกื้อกูล ขอนอบน้อมพระธรรมอันประเสริฐ เครื่องป้องกันภพ ขอนอบน้อมพระสงฆ์ผู้ปราศจากมลทิน และเป็นบ่อกเกิดคุณความดี ท่านพระสารีบุตรผู้เป็นธรรมเสนาบดี แม่ทัพธรรม ผู้เป็นเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าเหล่าพุทธสาวกทางปัญญา ได้ทูลถามพระศาสดาผู้เป็นพระธรรมราชา จอมทัพธรรม ผู้ทรงถึงฝั่งที่หาขอบเขตมิได้ ผู้ไร้มลทิน ถึงพุทธวงศ์ว่า ท่ามกลางหมู่พระประยุรญาติ พุทธวงศ์ใดอันพระตถาคต วงศ์ผู้ตรัสรู้ดี วงศ์พระผู้บริสุทธิ์ดี ผู้มีสมาธิเป็นธรรมเครื่องอยู่ ผู้เป็นนายกพิเศษ ทรงเปิดโอกาสประกาศไว้แล้ว ณ ท่ามกลางหมู่พระประยุรญาตินี้ กราบอนุโมทนาสาธุครับ ขอบุญกุศล คือการได้นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ตามในพระไตรปิฎกเล่มที่ 73 ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีศรัทธาสูงสุด ในบวรพระศาสนาสืบต่อไป จนหาภพชาติไม่ได้ พระรัตนตรัยจงคุ้มครองท่านกัลยาณมิตร และครอบครัว ธรรมสวัสดี พระธรรมรักษา พระธรรมคุ้มครองนะครับ